เอาใจคนรักปลาดิบนะครับ ด้วยแซลมอนแซ่บอาหารฟิวชั่นสัญชาติญี่ปุ่นประสานไทยที่เสิร์ฟพร้อมกับความสดชื่น ผ่านความชุ่มฉ่ำของเนื้อปลาและกลิ่นหอมของเครื่องสมุนไพรจนลืมอากาศร้อนของประเทศไทยกันเลยทีเดียว วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาทำแซลมอนแซ่บกันจริง ๆ แล้วแซลมอนแซ่บเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะเห็นในร้านอาหารเดี๋ยวนี้ทั่วไปได้เลย เพราะว่าแซลมอนถือเป็นปลาที่นิยมคนไทยนิยมกินมาก เริ่มมาจากอาหารญี่ปุ่นเลยเป็นพวกแซลมอนซาซิมิที่กินกับอะไรนะโชยุวาซาบิต่างๆนะครับด้วยความนิยมของแซลมอนเนี่ยก็เลยถูกนำมาปรับเป็นอาหารของชนชาติต่างๆ อาหารไทยเนี่ยแซลมอนใช้แซลมอนดิบมากินกับน้ำยำเนี่ย เรียกว่าเด็ดมากจริงๆ วันนี้เราทนไม่ไหว เราจะมาเด็ดที่ CIY ด้วยกันนะครับ นี่เลยแซลมอนสดแบบนี้ตนา วิธีการเลือกเรามารู้กันก่อนว่า จริงๆ พระเอกของเขาคือแซลมอนนะครับนางเอกของเราคือเครื่องเคราสมุนไพรต่างๆ ในอาหารไทย เริ่มต้นการเลือกพระเอกก็คือว่าเนื้อแซลมอนเนี่ยอย่างที่บอก ต้องแบบ ไม่เละจับดูนะครับ ไม่เละกลิ่นเนี่ยไม่เหม็นคาวบอกได้เลยนะครับ เพื่อนๆต้องเช็คก่อนถึงจะได้เนื้อแซลมอนที่ดีจริงๆแซลมอนดีไม่ดีดูง่ายมาก บางที่เนี่ย ผ่านการ freeze แล้วก็ defrost กลับไปสลับมาจนเนื้อเขาซีด แล้วก็กลิ่นเนี่ยแบบไม่ดีเลยนะครับ แล้วก็เคล็ดลับหนึ่งในการเลือกซื้อแซลมอนก็คือว่า ถ้าเราไปซื้อแซลมอนเนี่ยเห็นเขาวางชิ้นปลาบนน้ำแข็ง อย่างนี้ไม่ค่อยดี เพราะว่าจะมีโอกาสทำให้ปนเปื้อนทำให้เนื้อปลามันติดเชื้อโรคหรือว่าอะไรเงี้ยง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยควรเลือกซื้อปลาแซลมอนที่อยู่ในแพ็กเกจปิดห่อเรียบร้อย แล้วเอาแพ็กเกจเนี่ยไปวางบนน้ำแข็งอีกที หรืออยู่ในตู้เย็นอีกทีดีกว่านะครับแต่ว่าก่อนที่เราจะจัดการกับปลาแซลมอนของเราเดี๋ยวเรามาเตรียมเครื่องเคราสมุนไพรของยำแบบไทยๆกันดีกว่า นี่เลยกระเทียมนะครับ กระเทียมเนี่ยขาดไม่ได้ทั้งในส่วนของน้ำยำและในส่วนของเครื่องยำด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยเดี๋ยวเราจะเอากระเทียมมาจัดการกัน กระเทียมเนี่ยโอ้โห กินอาหารไทยทั้งทีเอายำกินยำทั้งทีซัดกระเทียมไทยไปเลยนะครับ กระเทียมไทยเนี่ยกลิ่นฉุนกว่าเขาเรียกว่ากลิ่นหอมมากกว่า แล้วก็มีรสที่ เผ็ดแรงกว่านั่นเองนะครับ สามารถที่จะเอามาทำยำได้ดีกว่า เราก็ใช้วิธีซอยบางๆ เพื่อที่จะเอาไปเป็นเครื่องยำ ตอนนี้นะครับได้เครื่องอย่างหนึ่งแล้ว เราก็เตรียมเครื่องไว้ก่อน จากนั้นก็หอมแดงก็ใช้วิธี ซอยบางๆเหมือนกัน นอกจากหอมแดงและกระเทียมแล้วนะครับ เราก็จะมีสมุนไพรพวกตะไคร้อีก อันนี้แล้วของความชอบแล้วกัน เพื่อนๆสามารถที่จะเลือกใส่ก็ได้ บางคนไม่ชอบตะไคร้ก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ แล้วก็ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้จริงๆ ในอาหารเขาเรียกว่าอาหารประเภทเรียกว่ายำก็ไม่ได้ เป็นพล่ามากกว่า ก็จะมีเครื่องสมุนไพรที่ดับกลิ่นให้ความหอม ไม่ว่าจะเป็นตะไคร้ใบมะกรูด หรือว่าตัวใบสะระแหน่แบบนี้นะครับ เราก็จะมีอีก 3 อย่างด้วยกัน นี่เลย 3 อย่าง เดี๋ยวเรามาหั่นกันเลย นี่นะครับเครื่องสมุนไพรเรียบร้อยขาดรสเผ็ดรสเผ็ดก็คือจากพริกนั่นเองวันนี้เราเลือกใช้พริกขี้หนูสวนกันเลยนะครับเม็ดเล็กหอมเผ็ดนอกจากเราจะใส่พริกในน้ำยำแล้วนะครับเราใส่ครับเป็นพริกซอยเพื่อที่จะให้มันแบบเวลากัดไปเจอพริกเนี่ยมันจะแบบจี๊ดขึ้นหัวด้วยอาหารแบบนี้นะต้องได้กลิ่นจากสมุนไพรนะครับแล้วก็รสชาติที่จัดจ้านเพื่อที่จะไปแบบ กลมกลืนไปกับความหวานของเนื้อปลาดับกลิ่นคาวทะเลต่างๆ ตอนนี้นะครับเครื่องเคล้าเสร็จหมดแล้วเราจะมาทำน้ำยำกันสไตล์ไทยๆเลยเราจะโขลกเครื่องต่างๆให้เข้ากันนะครับเริ่มจากกระเทียมไทยนั่นเองนะครับแล้วก็รากผักชีนะครับรากผักชีเนี่ยผมใช้สัก2รากก็พอละเอาใบผักชีก้านผักชีด้วยใบผักชีก้านผักชีเนี่ยก็จะให้สีสันและความหอมนั่นเองเวลาใส่โขลกเนี่ยเราต้อง ซอยผักชีช่วยเขาหน่อย นี่ใส่ไปแล้วก็พริกจัดไปอย่าได้ยั้งพริกในน้ำยำเนี่ยก็จะให้รสชาติเผ็ดตั้งแต่แรกเลย ใส่พริกตามชอบเลยฮะ นี่ประมาณสัก10 เม็ดโขลกเครื่องยำของเราเนี่ยให้มันแหลกซะก่อน เขียวสมใจจากนั้นนะครับก็คือการปรุงน้ำยำกันแล้วน้ำยำเกิดจากน้ำปลานะครับถ้าเพื่อนๆสรรหาหัวน้ำปลาแท้ๆอร่อยอร่อยได้เนี่ยเลิศแล้วก็น้ำตาลปี๊บให้ความหวานซะหน่อยสามารถเลือกใช้น้ำตาลมะพร้าวแบบนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าไม่มีน้ำตาลทรายก็โอเคน้ำตาลปี๊บและน้ำตาลทรายจะแตกต่างกันคือน้ำตาลมะพร้าวเนี่ยจะมีความหวานหอมคล้ายๆขนม ในขณะที่น้ำตาลทรายจะหวานแหลมเพราะฉะนั้นเนี่ยเพื่อนๆก็เลือกใช้เอาตามสะดวกที่มีขั้นต้นเนี่ยเราก็จะคนส่วนผสมให้น้ำตาลละลาย ขอบอกเลยหอมมากๆนี่เลยสุดท้ายที่ขาดไม่ได้คือความเปรี้ยวจากมะนาวนั่นเองนะครับมะนาวนะครับถ้าเพื่อนๆจะเลือกให้มันมีน้ำมากเนี่ยเพื่อนๆก็ต้องลองจับดูถ้าผิวบาง นวดเขาซะหน่อยเนี่ย ก็จะได้มะนาวที่มีน้ำมากเนาะแต่ว่ามะนาวบางอันเนี่ยบางฤดูจะมีน้ำน้อยและราคาแพงด้วยเพราะฉะนั้นก็ปรับอัตราส่วนของมะนาวไป อันนี้จะใช้ประมาณสักลูกครึ่งถึง2ลูกนะ ขั้นตอนนี้นะครับแนะนำให้ชิม อูเจ๋งไม่อยากจะคุยน้ำยำอร่อยอะไรก็อร่อยขั้นสุดท้ายนะครับเราจะเก็บพระเอกของเราไว้สุดท้ายเลยปลาแซลมอนนั่นเองนะครับปลาแซลมอนเนี่ยเพื่อนๆหาเป็น fillet แบบนี้อันนี้มาแบบติดหนังด้วยเดี๋ยวเราจะเอาหนังออกก่อนมีดที่ใช้ต้องคมมากเลยเดี๋ยวเราจะมาลับมีดกันก่อนเพื่อไม่ให้เนื้อปลาแซลมอนของเราแบบยุ่ยนั่นเองนี่พระเอกของเราสีสวยดีงามมากเลยเดี๋ยวเราจะทำการแล่หนังออกก่อนเราจะหั่นส่วนท้องที่เป็น trimming ออกนิดหน่อย เราก็จะทำการแล่หนังเลยครับ การหั่นเนื้อปลาแซลมอนนะครับเพื่อนๆอาจจะเห็นแบบหลากหลายรูปแบบเนาะ บางที่เนี่ยก็เอาเนื้อส่วนที่เป็นหนาๆของปลาแซลมอนเนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นยาวๆเหมือนซาชิมิแล้วก็เอามาเรียงบนจานแล้วก็ราดน้ำยำหรือว่าเครื่องยำต่างๆก็ทำได้เหมือนกันแต่วันนี้เนี่ยเราจะทำเป็นแบบเนื้อปลาแซลมอนเป็นเต๋า ให้กัดเข้าไปแบบเต็มคำมากๆที่สำคัญคือว่าเวลาเราหั่นเป็นเต๋าเนี่ยเราสามารถใช้ได้ทุกส่วนไม่เหลือทิ้งเลยเวลาหั่นนี่มาดูเทคนิคการหั่นปลาแซลมอนดีกว่าเพื่อนๆจะเห็นมีดของญี่ปุ่นใช่ไหมครับมีดแล่ซาชิมิมันจะบางแล้วก็ยาวอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาต้องการแล่เนื้อปลาแซลมอนในหนึ่งมีดอ่ะคือลงมีดปึ๊บการที่เราไปแล่แบบหั่นเป็นเขาเรียกว่าเป็นเลื่อยอย่างเงี้ยจะทำให้เนื้อมันช้ำแล้วก็เละนั่นเองเพราะฉะนั้นเวลาเราทำเราก็จะใช้วิธีจดมีดลงไปแล้วก็แวบหนึ่งครั้ง <laughs> มันไม่หนึ่งครั้ง <laughs> ให้ขาดออกเลยอย่างนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องฝึก ตอนนี้นะครับเรียบร้อยเสร็จสรรพเลย ปลาเนี่ยนะครับถ้าเราทำที่บ้านนะถ้าแช่ตู้เย็นไว้นะ ปลาเย็นๆจะเข้ากันมากๆชิมนะครับก็ให้เครื่องมันครบ นี่ ข้อหนึ่งที่สำคัญมากๆเวลาเราใส่น้ำยำลงไปผสมกับเนื้อปลาแซลมอนดิบแล้วความเปรี้ยวของมะนาวจะทำให้เนื้อปลาสุกคือสีด้านลงไปเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าจะให้สวยงามเนี่ยก็ต้องจัดเสิร์ฟเวลาคนพร้อมกินพอดี ดีมาก เนื้อปลาแซลมอนนี่แบบ นุ่มเครื่องสมุนไพรนะครับกินแล้วแบบได้กลิ่นหอมขึ้นมาเลยเรารู้สึกถึงแบบมันไปด้วยกันได้ดีมากๆที่สำคัญคือ รสชาติของน้ำยำเรามันจี๊ดอ่ะมันเหมาะกับคนไทยอย่างเรามากเลย ตอนนี้คิดว่าทุกคนน่าจะพร้อมกินละเดี๋ยวยังไงเราไปจัดจานกันเลยไป สดาแซลมอนแซบนะครับโอ้โหเห็นหน้าตาก็แซบมาแล้วใครอยากทำบ้านนะครับเข้าไปดูสูตรเต็มๆเลยได้ที่เว็บไซต์ KRUA.CO นะครับหรือว่าเรามีช่องทางให้ติดตามไม่ว่าจะเป็น Facebook KRUA.CO นะครับกด See First ไปเลยนะครับมี Line แอดด้วย YouTube Instagram นะครับให้เพื่อนๆติดตามตามช่องทางที่สนใจได้เลยนะครับอ่ะทำแล้วถ่ายรูปส่งกันบ้านมาให้พวกเราดูด้วย #CIY with น่านเหมือนเคยอย่าลืมว่าผมทำได้ทุกคนก็ต้องทำแซ่บๆแบบนี้ได้เช่นกัน Cook it yourself นะครับ